รอบข้าง อย่าเข้าตีสุโขทัยพระเห็นว่าไม่ลำบาก ทหารเรานี้มีมากจะเข้าไปถากไปทาง จะเอาชนะ ทั้ง10 ทิศ จะเข้าพิชิต ทุกทาง
พงพัฒน์รับรางวัลด้านนี้ด้วยหนู ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัล
ทุกประเด็น เห็นพร้อม เกล้ากระหม่อมเห็นด้วย ทหารเราพร้อม อยู่ทุกหน่วยจะร่วมช่วยสรรสร้างข้างลูกแถว แนวหน้า ล้วนเก่งกล้าเป็นทะแก้วจะออกสนามนำแนว ก็พร้อมแล้ว ทุกอย่าง
เราสมิง มาตะเบิดอะไรจะเกิดก็ จะไป เขาว่าแผ่นดินสุโขทัย นั้นยิ่งใหญ่ กว้างขวางเห็นใครๆก็กล่าวว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมีทั้งข้าวกล้าในนาดำเกษตรกรรมหลายอย่างมีทั้งสมบัติวัตถุ เต็มอยู่หลายกรุเกลือนกุ้งมีทั้งข้าวกล้าในนาทุ่ง อยู่เต็มยุงเต็มช้าง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเจ้าค่ะฝ่าบาท
ทั้งผลหมากรากไม้ ก็เหลือขายเหลือกิน ทั้งป่าในน้ำทรัพย์ในดินก็มีในถิ่น ต่างๆสุโขทัย ภูมิประเทศที่อยู่ในเขตส่วนกลาง
น่าสนใจดีจริงๆเลยเว้ย
ใช่พระเจ้าค่ะฝ่าบาทสิ่งของล้ำค่าทั้งนั้นเลยนะพระเจ้าค่ะ
ใช่พระยาค่ะพระองค์ท่าน
ข้าพระเจ้า มาสีทอง ขอรับรองคุณภาพไอเรื่องเพลงทวนเพลงดาบ ก้าวตีขนาบเคียงข้าง
พูดถึงเรื่องประทะ ต้องยกให้มะสีเทพ ผมมีทั้งเขี้ยว ทั้งเล็บ อีกทั้งสเต็ปรายอย่าง
มังสีทองมือดาบฆ่าคนมานับไม่ถ้วน
ข้านิมะมือทวน ชื่อนี้สมควรต้องอ้าง
สีทองมันสิงนักสู้
มะสีเทพคืองูจงอาง
ข้าพระเจ้ามาสีไทย จะขอนำชัยกลับมา พวกสุโขทัยใจหยาบช้า พวกมันมากล้าทากทาง
ผมเป็นทหารคนเก่ง ไม่เคยกลัวเกมผู้ใด ไม่ว่าจะตีเมืองไหน จะขออยู่ใกล้เคียงข้าง ไอ้พวกเสือ